ยอดที่1นะครับยอดที่1แล้วก็ยอดที่2นะครับเนี่ย2ยอดนะครับ เห็นไหมครับ ความชัดเจนสอดยอด เนี่ย ทุกต้นนะครับมี2ยอดนะครับ อันนี้30เซนนะครับ2ยอดครับ ทุก2ยอดความสูงไม่เท่าไหร่นะฮะ พอความสูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มออกดอกนะครับ นี่ความสูงอยู่ที่ประมาณ60เซนนะ เริ่มออกดอกนะครับเห็นไหมแทงช่อดอกนะฮะ ท่านเห็นไหมครับเนี่ยช่อดอกครับชัดเจนครับ วิธีการง่ายๆนะฮะคือ ที่ผมทำเนี่ย นะครับ พอความสูงอยู่ที่ประมาณสัก30เซนฮะ นะครับอย่างนี้ครับ เห็นไหม พอความสูงประมาณสัก30เซนนะครับ30เซนปุ๊บเนี่ย นับใบนะครับ มาดูกันนะครับนับใบ ที่1ใบที่2ใบที่3เด็ดเลยครับ นะครับหักเลยครับหักไม่ต้องใช้มีดนะหักมือก็ได้ครับ ปุ๊บเนี่ย เด็ดนะครับเด็ดออก สวัสดีครับกับ konnonplay เรื่องราวที่ผ่านมาครับเกี่ยวกับมะละกอนะฮะ <coughs> ที่ผมได้นำเสนอ ตอนที่1นะฮะ วันนี้ก็นำเสนอเกี่ยวกับตอนที่2เกี่ยวกับ ต้นมะละกอนะ <coughs> ต้นมะละกอนะครับ <coughs> พอดีขอไปนะ พอดีต้นมะละกอเนี่ยมันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งฮะเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ปราบเซียนนะครับ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ คือเซียนก็โดนปราบมาแล้วนะ แต่ผมนี่ก็ถือว่าผมปลูก ไม่ได้เป็นจำหน่ายหรือว่าปลูกเพื่อทำธุรกิจนะผมปลูกไว้เพื่อศึกษาแล้วก็ปลูก ไว้กินนะ <coughs> ผมจะเอาต้นมะละกอนะครับผมจะเอา แบ่งแยกนะครับมะละกอไปจำแนกไว้เป็น3ประเภทนะครับ ประเภทแรก คือประเภทที่ปลูกแล้ว <coughs> เพื่อ ทาน ขายนะฮะไว้กินเนี่ยของอร่อยๆนะฮะเป็นมะละกอที่เราทานที่ซื้อจากร้าน ซื้อจากที่เขาขายกันนะเป็นประเภทแรกฮะ <coughs> ประเภทที่2ครับประเภทที่2คือประเภทที่ <coughs> ทานแบบสุกไม่อร่อยนะฮะ ต้องทานแบบดิบนะมะละกอพวกนี้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าแขกนวลนะฮะแขกนวลเนี่ย เขาไว้ใช้ไว้บริโภคเหมือนกันนะเพราะว่าบริโภคต้องจำแนกว่าต้องไปตำส้มตำนะ หรือว่าไปทำอย่างอื่นนะนอกจากส้มตำเช่น ไปดองนะไปดองเพื่อ ให้รสชาติออกเปรี้ยวอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับไปเขาเรียกว่าไปทำจำแนกอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> แล้วก็ประเภทที่3นะประเภทที่3นี่ประเภท สุกเลยครับประเภทมะละกอที่สุกแล้วก็ส่งโรงงานนะเพื่อไปผลิตเป็น หลายๆอย่างฮะ ผลิตเป็นซอสมั่งผลิตเป็นไอ้โน้นมั่งไอ้นี่มั่งนะครับ โอเคครับผมไอ้ส่วนที่ทั้งหมดเนี่ยครับผมก็จะแยกนะครับแยกออกแต่ว่าผมจะนำเสนอนี่คือประเภท มะละกอที่ สุกและกินนะแล้วก็บริโภคแล้วก็เพื่อค้าขายนะฮะ อย่างของบริโภคมันก็จะมีเป็น <coughs> พอปลูกปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมี3อย่างอีกนะฮะมันจะมี3อย่างอีก คือ3อย่างที่3ประเภทจำแนกแล้วนะก็จะมีพอปลูกที่กินเนี่ยมันจะมี3อย่างอีก3แบบอีกนะ ปลูกว่าปลูกปุ๊บมันใช่ว่าบางอย่างก็กินไม่ได้นะฮะอย่างเช่นต้นมะละกอต้นเดียวเนี่ย นะครับพอปลูกเนี่ยเอาจากที่เดียวกันมาแหล่งเดียวกันนะพอปลูกเพาะเมล็ดพวกเนี้ย มันก็จะออกเป็นตัวผู้มั่งตัวเมียมั่งกระเทยมั่งฮะนะครับต้องเข้าใจกันนะครับ คราวนี้วิธีปลูกฮะ นี่คือต้นแบบฉบับที่ผมปลูกไว้ฮะผมจะปลูก3ต้นนะฮะผมจะปลูก3ต้นเผื่อครับเผื่อคือ1ปลูกแล้วเผื่ออาจจะเป็น ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้ครับกระเทยก็ได้นะครับ <laughs> มีกระเทยด้วย <laughs> ถ้าเป็นมนุษย์นะกระเทยก็สวยนะ <laughs> สวยสวย ตัวผู้ ตัวผู้ก็ <coughs> มันเป็นแบบอย่างที่ผมจะอย่างนี้นะครับ คือจะมีแทงช่อยาวมาก็จะมีดอกนะจะไม่มีผลนะเป็นตัวผู้นะครับ ก็ ตัวนี้คือส่วนมากที่ผมเตรียมผมจะถอนทิ้งอะ ประเภทที่2ฮะประเภทที่2เป็นตัวเมียตัวเมียคือดอกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือมันจะ เขาเรียกว่า จะไม่สมบูรณ์เพศนะฮะจะเป็นออกลูกอย่างเดียวออกลูกแล้วก็ส่งกลมๆนะฮะอันนี้คือประเภทตัวเมียนะครับประเภทตัวเมียทานได้ไหมทานได้นะครับแต่ว่าลูกมันจะกลวง ส่วนมากประเภทตัวเมียถ้าปลูกเยอะๆนะครับส่วนมากก็ประเภทเนี้ยไว้สุกพอห่ามๆแล้วก็จะดิดแล้วก็เอาไปส่งโรงงานนะครับไปส่งโรงงานเพื่อทำผลิตภัณฑ์อันนู้นอันเนี้ย ส่วนนี้ผมไม่ก็ <coughs> ไม่ยุ่งเกี่ยวนะฮะ ส่วนที่3ประเภทกระเทยนะฮะ กระเทยนี่ก็ มันก็บอเป็นตัวกระเทยปุ๊บมันก็ว่าสมบูรณ์เพศนะ คือมันจะมีตัวผู้ทั้งตัวเมียข้างในนะ ส่วนมาก ตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าเป็นมะละกอก็ <coughs> เป็นประเภท red lady ฮอลแลนด์ หรือแขกนวลแขกดำ หรือว่าอย่างอื่นเนี้ยมีสายพันธุ์มะละกอมันมีเยอะที่ผมรู้จักก็แค่นี้นะ แล้วก็ พอเป็น ตัวกระเทยนะหลกมาลูกยาวๆกลมๆนะสมมติว่า ที่ผมนำเสนอตัวนี้นะมันเป็นฮอลแลนด์นะฮะ มันเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ สายพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยคงไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมันจะเป็นลูก อ้วนๆยาวๆประมาณนี้นะครับประมาณ สัก <coughs> 20 ถึง 25 เซนนะความกว้างวงรอบประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับประมาณ เนี่ยเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาที่ผมกล่าวถึงก็จะมีพวกแขกนวลแขกดำเนี่ยแขกนวลแขกดำก็จะมีพอเป็นกระเทยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีออกเป็นสามอีกฮะ มันจะมีลูกอันดับแรกฮะ <coughs> เขาเรียกว่าคือ รูปทรงมันจะยาวลงมายาววงรีสวยนะ แล้วก็อย่างที่สองครับเป็นเทียน ออกมาปุ๊บอ้วนท้องอ้วน <laughs> เหมือนกับคนท้องอะลูกกินได้กินได้ครับแต่ว่าลูกไม่ค่อยสวยนะส่วนมากตลาดไม่ค่อยต้องการนะ ประเภทที่สามนะ ลูกงออย่างเงี้ย ลูกวงรียาวอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าลูกงอเหมือนกับห่วงช้างนะมันเป็นประเภทที่สาม ครับ ทั้งหมดนี้กินได้หมดนะครับแต่ประเภทนี้ก็มันก็จะจำแนกเป็นประมาณนะครับเป็นประมาณสักสามอย่างฮะที่ผมกล่าวนะคือหนึ่งคือทรงวงยาวสอง อ้วนเหมือนกับท้องสามห่วงช้างอะประมาณนี้สามอย่างเนี้ย แต่ศัพท์ก็ ภาษาอังกฤษผมไม่ได้จบอังกฤษนะ <laughs> กล่าวครับตามหนังสือนะตามหนังสือนะผมก็อ่านเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้ผมพยายามศึกษามันพยายามที่ จะลงแปลงศึกษาเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ ใครที่สนใจจะปลูกอย่างนี้ทดลองปลูกก่อนนะทดลองปลูกทดลองให้ความเกิดความชำนาญนะ ประเภทมะละกอนี่คือ บอกตรงๆครับ คือมันชอบน้ำนะครับมันชอบน้ำจริง <laughs> รดน้ำทุกวันได้นะครับ แต่ มันชอบน้ำจริงแต่ไม่ให้น้ำขังที่รากนะฮะ คือเอาไปปลูกในน้ำไปปลูกที่ชุ่มน้ำนะสมมติว่าไปปลูกที่มีน้ำขังเนี่ยรากเน่าตายนะ แต่นะ <laughs> ถ้าหมูที่สูงๆที่แบบน้ำไหลผ่านข้างๆนะไม่น้ำไม่ขังนะฮะประเภทนี้นะครับโอ้โหมะละกอสมบูรณ์นะดูฮะของผมนะ ผมรดน้ำทุกวันนะวันละสองครั้งสามครั้งนะพอผ่านมาผมก็รดนะ ต้นเบิ่มเอิ่มนะครับ นี่ขนาดประมาณ60นะ60เซนนะ60ถึง70เซน ดอกออกแล้วนะครับดอกนะครับ แทงช่อดอกนะ กินได้แน่นอนครับ ส่วนอาหารของต้นมะละกอนะครับ อาหารของต้นมะละกอคือปุ๋ยเนี่ย <laughs> ปุ๋ยนี้เราจะใช้ ผมนะคือเอาผมเป็น ที่ผมใช้อยู่นะ <laughs> มันจะเป็นหลักการนะที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮะ ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง วิธีทำนี้คือทำเองนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยที่ผม ที่ผ่านมานะครับดูได้นะครับ วิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำยังไงใช้ยังไงนะมาดูกันได้นะ ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮะ ผสมกับน้ำแล้วก็ตั้งข้างๆฮะตั้งข้าง ผ่านมาก็รดนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยข้อดีของมันคือเราจะรด ที่ใบลงล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะรดที่โคน โคนคือต่อมันนะต่ออย่างเงี้ยแล้วก็รดที่โคนรอบได้ ความกว้างก็ได้นะครับมันไม่มีข้อเสียนะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย คือใช้ไปมันไม่เน่าอยู่แล้วนะครับ2ฮะ คือมูลนะมูลสัตว์นะมูลไก่มูลวัวฮะขี้วัวขี้ไก่นะได้หมดเลยครับ แต่นะครับ ต้องถ้าขี้วัวขี้ไก่คือต้องตักให้แห้งก่อนนะฮะหรือว่าขี้ที่หมักก็ได้นะครับแล้วแต่นะ ที่ใส่นะ แต่ถ้าใส่นี่คือ ถ้าต้นมะละกอเนี่ยห้ามใส่ที่โคนมันนะ <laughs> โคนคือที่ต่อมันที่ลงมาที่ลงดินนะ ต้องใส่เนี่ยเวลาใส่นี่คือระยะห่างจากโคนมันเนี่ยลงมาประมาณสักเนี่ยครับ1 ศอกนะประมาณนี้วงรอบได้นะครับ ราก ฝอยจะได้ทานอาหารพวกนี้คือรัดอาหารนะครับ ก็จะมีรากบนรากล่างนะฮะก็จะกินอาหาร ถ้าสมมติว่าไส้โคนนะเน่านะครับ นี่คือวิธีใส่ปุ๋ย ที่หาง่ายในพื้นที่นะครับปุ๋ยมูลไก่มูลสัตว์เนี่ยทั้งหมดนะครับ สมมติว่าถ้าไม่มีครับ ไปซื้อที่ร้านนะบอกว่าปุ๋ยชีวภาพนะชีวภาพคือปุ๋ยมูลค้างคาวอะไรก็ได้นะวิธีใส่มันนะก็ใส่ตามที่ผมบอกนะฮะหรือว่าจะผสมน้ำก็รดข้างๆได้หมดนะวิธีการใส่ปุ๋ย แต่ของผมเนี่ย ส่วนมากผมนี่จะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าขี้เกียจนิดนึงนะฮะผมจะเอาเทคนิคของผมเนี่ยผมจะห่อนะฮะ นะครับผมจะใส่ปุ๋ยฮะใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยชนิดเม็ดนะฮะ สมมติว่าเนี่ย เป็นกระดาษผมจะเอาปุ๋ยมาสัก1ช้อน แล้วก็ม้วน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 ครับอย่างเงี้ยครับม้วนม้วนอย่างเงี้ยครับ ม้วนให้เป็นวงกลมนะ ครับ ม้วนนี้เป็นอย่างเงี้ยครับ สมมติว่าปุ๋ยอยู่ข้างในนะ แล้วผมเอาอะไรแหลมๆนะ ระยะห่างประมาณโคนต้นประมาณสัก30 เซนนะคือ1 ศอกประมาณนะ ม้วนอย่างเงี้ยก็แทงจึ๊บลงไป หยอดกระดาษนี้ลงไปที่มีปุ๋ยข้างในนะ ที่มีปุ๋ยเคมีนะ ที่ผมใส่อยู่ประมาณสุก15สูตร16นะฮะ ตอนที่มันโตนะครับ พอที่ออกดอกออกผลเนี่ยก็จะใส่สูตรหนึ่งฮะเขาเรียกว่าโยกหน้าโยกหลังฮะ <laughs> อันนี้สูตรเสมอนะสูตรเสมอก็หยอดนะครับ นี่วิธีให้อาหารมันฮะ ต้นที่ผ่านมาที่ผมปลูกมานะ โตจะอ้วนบะอึมบะอึม <laughs> บะอึมครับผมบอกบะอึมนะโตใหญ่มากนะ แล้วก็ลูกนี้จะสมบูรณ์มากนะครับ จะสมบูรณ์ สมบูรณ์เพศพอสมบูรณ์มากอีกลูกจะใหญ่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ วิธีดูแลการรักษาเนี่ยส่วนมากถ้าสมมติว่าเป็นสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ใบอย่างนี้นะครับมันก็จะมีโรคตามมาอีกนะฮะ ส่วนโรคนี่ครับก็เราต้องนะครับ ที่ผมทำนะ คือน้ำ อะไรวะ ที่สูบบุหรี่ อะไรแล้วเขาเรียกผมลืมแล้วฮะ คล้ายๆใบจากนะ <laughs> ไม่ใช่ใบจากฮะยาเส้นนะครับยาเส้นหมักไว้นะ ยาเส้นเอาซื้อ10 บาท5 บาทนะเอาหมักน้ำไว้ กวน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 หมักไว้1 คืนนะฮะ หมักไว้1 คืนพอหมักปุ๊บเนี่ยผสมกับ น้ำยาล้างจาน สัก1 ฝานะ ใส่ในฟ็อกซี่เขย่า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 ใส่ในฟ็อกซี่ครับฉีดได้เลยนะครับฉีดตามใบอย่างเงี้ยซึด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 ที่มีพวกราดำราพวกเนี้ย มันจะบรรเทาถึง 50-70% เลยครับมันจะหายพอดีนั่นแหละครับ <laughs> พอดีต้นมันโทรมก็เราก็ปลูกใหม่นะฮะ แต่จะให้ 100% ก็ไอ้พวก ราแดงราเขียวมันต้องซื้อยามันนะ แต่ว่าที่ผมกล่าวถึงนะมันประสิทธิภาพของมันถึง 50 ถึง 70-80% เลยนะครับใช้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มันเรื่องราวมันยาวนะครับ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะฮะเรื่องมะละกอนี้ คุยมาทั้งวันนะ <laughs> ไม่ได้มันยาวเกินนะครับเดี๋ยวผมจะตอนดูตอนที่มันออกลูกนะออกลูกออกผลนะ ว่าจะทำยังไงแล้วก็ดูแลมันยังไงนะครับติดตามนะฮะ กับ konnonplay ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ